วันนี้เราจะขยายปมว่าด้วยเรื่องของมาตรการที่เอาเงินนี่แหละมาจ่ายเยียวยาให้กับสมาชิกประกันสังคมตามมาตรา
ค่ะ
33 คำถามคือจะเยียวยาคน 11 ล้านคนที่เป็นสมาชิกและคัดกรองมาส่วนหนึ่งจะเหลือกี่คนและจะเอาเงินจากส่วนไหนเอาไปใช้เยียวยาคนละ 4,000 ว่ากันว่าถ้าจำนวน 11 ล้านคนคนละ 4,000 เนี่ย
ค่ะ
จะปาไปเท่าไหร่ล่ะ
40,000 กว่าล้าน
40,000 กว่าล้านเดือนเดียว
ค่ะ ใช่
ถ้า2 เดือนล่ะ
2 เดือนก็ปาเข้าไป 80,000 กว่าล้าน
80,000 กว่าล้านเห็นไหมครับสมมุติถ้าต่ำกว่านั้นจำนวนคนต่ำกว่านั้นก็จำนวนเงินก็จะลดลงคำถามดังๆรัฐบาลน่ะที่ตอนนี้เป็นรัฐบวมอยู่เนี่ยจะหาเงินมาจากไหนมาเยียวยาคนเหล่านี้
โครงการต่างๆที่รัฐบาลออกมาเพื่อที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดรอบใหม่เนี่ยนะคะถ้าหากไปดูปลายทางเห็นแน่นอนค่ะว่าประชาชนจะได้เงินในการช่วยเหลือแต่ถ้าหากย้อนกลับไปถึงต้นน้ำเนี่ยมีการตั้งคำถามว่าเงินเหล่านั้นมาจากไหนและสุดท้ายเนี่ยเงินเหล่านั้นจะเพียงพอกับรัฐบาลในการใช้จ่ายเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งประเทศหรือไม่ค่ะ
ครับนโยบายการแจกเงินของรัฐบาลเพื่อเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ เรียกกันง่ายๆว่า helicopter money รัฐบาลลุงตู่พยายามที่จะเยียวยาคนในระลอกแรกคนที่ พูดง่ายๆเป็นกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงที่สุดและเจอภาวะหนักหน่วงที่สุดจากรายได้ที่หายไป ผ่านโครงการเราชนะปาไป 30-31 ล้านคน
วงเงิน 200,000 กว่าล้านค่ะ
200,000 กว่าล้านครับ
ค่ะ
เอาเงินกู้ก้อนหนึ่งที่ใช้เยียวยา กับเงินกู้ก้อนหนึ่งที่เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ จากการติดหล่มของไวรัสโควิดมาเยียวยาคน 200,000 กว่าล้าน เงินเยียวยาไม่พอหมดแล้ว ต้องไปผันเงินจากเงินก้อนฟื้นฟูเข้ามาใช้ ล่าสุดนี้ มีคนตกหล่นอยู่กลุ่มหนึ่งและเรียกร้องอย่างมากนั่นคือพนักงานบริษัทหรือว่าลูกจ้างบริษัทที่จ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคม คนกลุ่มนี้มีเท่าไหร่คุณวิลาสินี
ประมาณ16 ล้านกว่าคนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3มาตราด้วยกัน
ครับเฉพาะในมาตรา 33 ที่ต้องเยียวยาและเรียกร้องว่านี่คือเงินสมทบของฉัน 11 ล้านคน
ค่ะ
กำลังเรียกร้องอยู่ว่าจะหาเงินรัฐบาลพยายามทุกวิถีทางจะหาเงินจากขุมทรัพย์ไหนมาจ่ายคนเหล่านี้ ล่าสุดมีข้อตกลงร่วมกันจากการประชุมหลังจากถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน จะใช้เงิน จากสองส่วนจะไปตกลงกันหนึ่งเอาเงินกู้จากก้อนฟื้นฟูเอามาใช้ ชดเชยคนประกันสังคมในมาตรา 33 ผ่านโครงการเรารักกันนะ
เรารักกัน
เรารักกัน จะปั๊มเงินเติมเงินให้กับคน ลูกจ้างประกันสังคมฟังทางนี้มาดูเลยครับ
ค่ะ
นี่คือมาตรการจะใช้ในการเยียวยาแรงงาน ที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33
มีอยู่ประมาณ 11 ล้านคนนะคะซึ่งอันนี้รวมคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนต่างด้าวด้วย
ครับ
ถ้าหักแล้วเนี่ยจะเหลือประมาณสัก 10 ล้านคน
19 ถึง 10 ล้านคน
ใช่
เดิมทีเขาจะพิจารณากันอยู่ 3 ทาง 1 คือจ่าย 3,500 บาทตามเราชนะนั่นแหละ จ่ายเป็นรายสัปดาห์
ค่ะ
2 จ่ายไปเลยตุ้มคนละ 4,000 บาท
4,000 บาท
3 คนละ 4,500 ทั้งหมดทั้งมวลถ้าตามโครงการนี้จะต้องใช้เงินต่อเดือน 32,500 ล้านถึง 42,700 กว่าล้านครับ หลักการ จะเป็นเช่นไร เขาบอกว่าตอนนี้นายกเห็นชอบแล้วหลังจากถกกันเป็นอัศวินโต๊ะกลม เพื่อหาทางเยียวยาคนเหล่านี้ที่เดือดร้อนอย่างหนัก ช่วยเหลือแรงงาน
มาตรา 33
รูปแบบจ่ายเหมือน
เราชนะค่ะเข้าแอปเป๋าตัง ผู้ประกันตนมาตรา 33 มีอยู่ประมาณ 11 ล้านคน
ได้หมดอยู่ที่ ถามว่ากลุ่มเมียนมาเนี่ยจะได้ไหมเพราะลูกจ้างเมียนมาที่จ่ายเงินสมทบก็มีอีกลูกจ้างต่างชาติ
ต่างด้าวเยอะค่ะ
ต่างด้าวเยอะด้วย
expat อะไรที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะ
ถามว่าเขาได้ไหมอันนี้ไปตกลงกัน
ค่ะ
เงื่อนไขคนที่มีเงินฝากเกิน 500,000 ไม่ได้รับ คนที่มีเงินเดือน 300,000 บาทเถียงกันเมื่อวานซืนที่ถกเป็นอัศวินโต๊ะกลมบอกคนกลุ่มนี้ได้ไหม สุดท้ายออกมาบอกว่าไอ้คนกลุ่มนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ได้คุณสุชาติว่าไงรู้ไหมพี่โอคุณสุชาติบอกว่าอ้าวถ้าหากไปเอาเกณฑ์ไปจับเนี่ยคือเดือนละ 25,000 บาทเนี่ยนะแล้วถ้าอยู่ในออฟฟิศเดียวกันคนหนึ่ง 25,000 ไม่เกิน 20,000 อีกคนหนึ่งได้ 27,000 คนได้ 27,000 อาจจะไม่ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอาจจะมีความบาดหมางกันในที่ทำงาน
ถูกสุดท้ายออกมาบอกว่าได้เพราะเดือดร้อนเหมือนกัน
ค่ะ
ต่อมาคำถามคือจะเอาเงินมาจากไหนล่ะพี่น้อง บอกว่าตอนแรกที่เถียงกันอย่างมากคือเอาเงินประกันสังคมมาใช้ เพราะเป็นเงินที่กันมาจากลูกจ้างที่เก็บนั่นแหละเอามาเยียวยาเขาแทน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเงินประกันสังคมมันถูกล็อก สุดท้ายเถียงกันบอกว่าทั้งนั้นคนละครึ่ง
อันนี้ไม่ใช่โครงการคนละครึ่งนะแต่ไอ้เงินที่จะเอามาจ่ายมาตรา 33 เนี่ยต้องคนละครึ่ง
อันนี้ล่าสุดเป็นแบบนี้แต่จะเป็นจริงหรือไม่รอการประชุมครม.
ค่ะ
คราวนี้เรามาดู เงิน ในประกันสังคมถ้าจะเอามาใช้นะ ดูนะ ว่าประกันสังคมมีเงินไหม ไปดูเงินประกันสังคมที่จะเอามาใช้ประกันสังคมทั้งหมด มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่ดูแลอยู่คุณวิลาสินี
ค่ะ
เงินก้อนนั้นมีอยู่ทั้งหมด 2.2 ล้านล้านครับ เงินประกันสังคมที่เก็บคนเนี่ยอันนี้ไม่เอาแล้วนะ เงินประกันสังคมเนี่ยมีอยู่2 ล้านล้านครับ
ไปเพจต่อไปเลย
2 ล้านล้านปรากฏว่าเขาแบ่งออกไปเป็น4ก้อน
ค่ะ
นะฮะทั้งหมดของที่เก็บเงินจากสมาชิกประกันสังคมทุกมาตรารวมทั้งหมด16 ล้านคนเนี่ยนะแยกเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33 11กว่าล้านคน
ค่ะ
มาตรา39อันนี้อาชีพอิสระอะไรพวกนี้ว่าไปนะครับทั้งหมดทั้งก้อน 2.2 ล้าน บาท เงินนี้แบ่งเป็น4ก้อนก้อนหนึ่งจ่ายประโยชน์ทดแทน4กรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายก้อนนี้เอาไปใช้ไม่ได้ เพื่อลูกจ้างมีปัญหา 119,000 ล้าน จ่ายประโยชน์ทดแทน2กรณีกรณีแรกสงเคราะห์บุตรกับชราภาพอันนี้สำหรับคนแก่ครับเกษียณไปได้เงินแต่ก็ไม่ได้ 1.9 ล้านล้าน
ก้อนนี้เยอะที่สุดเลย
เยอะที่สุดครับ
มีเงินสำรองทดแทนกรณีชราภาพด้วยอีกประมาณสัก 1.5 ล้านล้านบาทด้วยกัน
เอาละสิเห็นไหมฮะยุ่งแล้ว เงินที่จ่ายประโยชน์ทดแทนสำหรับการว่างงานก้อนนี้นะครับที่จะนำไปใช้ได้เยียวยาคนได้
ค่ะ
มีอยู่ 160,000 กว่าล้านบาท เงินนี้ครับเอาไปใช้ได้เงินต่อไป
เงินกองทุน
ในส่วนของประกันมาตรา4นี่อาชีพอิสระเขาเอาไปแตะไม่ได้
40 ใช่ต้องกันไว้ให้เขาต้องกันไว้ให้เขาของเขา
เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวก้อนเดียวที่จะเอาไปได้ 190,000 กว่าล้านแล้วเงินทั้งหมดมันไปอยู่ไหนครับ ปรากฏว่าเงินประกันสังคมไปอยู่นี่ครับ ลงทุนไปแล้ว 2.1 ล้าน ล้านบาท
จากเมื่อสักครู่เราเห็นว่าเงินของกองทุนประกันสังคมเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2.2 ล้านล้านนะ
เหลือเงินฝากที่เป็นเงินทุนหมุนเวียนเงินฝากเงินทุนระยะสั้นที่พร้อมแปลสภาพเป็นเงินสดได้ ภายในระยะ1วันถึง2วัน
120,000 กว่าล้านบาท มีอยู่เท่านี้
มีเท่านี้ คำถามคือถ้านำเงินมาจ่ายเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเอามาจากไหนอะ คำตอบเดียว ขายหุ้น